ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวพรชัยสิพามาเยี่ยมชมในการเพาะกล้า หรือว่าเพาะเมล็ดฟักทองนะครับผม นี่ครับขั้นตอนแรกที่เราได้ทำการเอาดินลงใส่ถาดเพาะ ลงเสร็จเราก็เสียบด้วยเมล็ดฟักทองนะครับ เอาด้านแหลมลงนะครับผม เอาด้านแหลมลง เหมือนที่น้องเขากำลังเสียบเม็ดฟักทองตอนนี้ครับ เอาด้านปลายด้านแหลมลงนะครับ ใส่หลุมละ 1 เม็ดนะครับ หลุมละ 1 เม็ดนะครับ นี่ครับผม ใส่หลุมละ 1 เม็ดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเสียบหลุมละ 1 เม็ดพอครับผม ไม่ต้องใส่เกิน 1 เม็ดนะครับ เวลาเฮาไปปลูก เฮาก็ปลูกเม็ดเดียวต้นเดียวนะครับผม เห็นบ่ครับผมนี่ เพาะกล้าห้ามเกิน 7 หรือ 8 วันนะครับผม ถ้าเกินนั้นเบี้ยเขาจะโตเกินไปนะครับ 7 ถึง 8 วันเราลงปลูกได้แล้วนะครับ เราต้องลงหลุมปลูกได้นะครับผม ถ้าเกินนั้นเบี้ยเขาจะแก่เกินไป เวลาไปปลูกเขาจะชะงัก เขาจะไม่เดินเหมือนเบี้ยเล็ก เบี้ยเล็กเวลาเราไปปลูกปุ๊บเขาจะติดเลยนะครับ เขาจะเดินเร็วกว่าเบี้ยที่โตกว่านะครับ นี่ในการเพาะปลูก ถ้าเบี้ยใหญ่ครับ เฮาปลูกไปแล้วมันสิเหลืองกันครับ ใบเลี้ยงเขาจะเหลืองก่อน แล้วค่อยกลับมาถอดยอด แล้วค่อยกลับมาเขียวนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับเด้อ นี่ผมก็เลยอยากมาบอกรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าในการเพาะกล้าเฮ็ดแบบใด นี่นะครับ เสียบเม็ดเดียวนะครับเด้อ ในการเพาะกล้า เสียบเม็ดเดียวต่อหนึ่งหลุมครับ เพราะห้ามเกิน 8 วันสูงสุดเราต้องปลูกได้เลยนะครับ อันนี้คือฟักทองนะครับผม เห็นไหมครับ เฮาเพาะกล้า หลังจากเฮาเสียบเม็ดเพาะกล้าเรียบร้อย เฮาก็โรยด้วยสตาร์เกิลจีนะครับเด้อ โรยด้วยสตาร์เกิลจีเพื่อป้องกันแมลงปากดูด หรือว่าพวกแมงเต่าทองพวกหยังพวกนี้แหละครับ มันสิมากัดกินใบฟักทองเฮาตอนโผล่ขึ้นมาหน่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันเราต้องป้องกันด้วยสตาร์เกิลจีนะครับ โรยในถาดได้เลยครับเด้อ โรยในถาดให้ทั่วทุกหลุมนะครับ โรยให้กระจายทั่วทุกถาดทุกหลุมครับ หลังจากโรยสตาร์เกิลจีเสร็จ เฮาก็รดด้วยน้ำครับผม น้ำรดเช้าเย็นนะครับเด้อ อย่าหดหลายจนเปียกโชกเลยครับเด้อ หดให้พอประมาณ รดให้พอประมาณ แต่ต้องรดให้ทั่วทุกหลุมทุกถาด ความเหมาะสมต้องพอดีนะครับ ใช้บัวเราก็ได้นะครับ บัวหดน้ำเฮานี่ใช้บัวแบบคล้ายๆสังกะสีนะครับผม เขาจะรูเล็กและเขาจะออกเป็นฝอยดีครับ ถ้าบัวพลาสติกรูเขาจะใหญ่ ดินจะกระเด็นนะครับ ผมถึงอยากใช้บัวแบบคล้ายๆสังกะสีนะครับ บ้านภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นนะครับ นั่นแหละครับ เอาแบบนั้นนะครับผม หดน้ำแล้ว เขาจะออกเป็นฝอยดีมากครับ เขาจะรูไม่ใหญ่นะครับ เวลาเรารดน้ำ ดินจะไม่กระเด็นออกจากถาดเพาะนะครับผม นี่คือข้อดีสำหรับบัวรดน้ำ ก็เลยบอกให้พ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจ สำหรับการเพาะฟักทองทำยังไง บางคนทำไม่เป็น เฮ็ดบ่ยากหรอกครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาดินใส่ถาดได้เต็ม เฮาก็เอาเม็ดเพิ่นเหน็บลง เอาทางปลายแหลมเหน็บลงนะครับเด้อ อย่าเอาทางทู่เหน็บนะครับ เอาปลายแหลมเหน็บลง แล้วเขาก็จะแตก เหน็บเม็ดเดียวต่อหนึ่งหลุมนะครับ หลุมละเม็ดนี่นะครับ เบิ่งไว้ครับ อีก 2 คืนก็ขึ้นหมดแล้วครับนี่ ผมเหน็บมื้อนี้ มื้ออื่นขึ้นหมดครับนี่ครับ แตกขึ้นซาบลาบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งครับ ว่า 7-8 วันจะต้นแบบไหนนะครับ ในการเพาะ วันนี้ทำอย่างนี้ พอแล้วก็สิโรยสตาร์เกิลจีนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจอยากจะปลูกก็โทรมาหาบ่าวพรชัยด่วนเลยแหละครับเด้อ โทรมาที่เบอร์โทร 0656846795 บ่าวพรชัยให้คำแนะนำทุกขั้นตอนครับในการปลูก ผู้ใดสนใจอยากจะปลูกฟักทองก็โทรมาได้เลยครับเด้อ โทรมาที่เบอร์บ่าวพรชัยไว้ให้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวพรชัยนำแหน่เด้อครับ คลิปหน้าบ่าวพรชัยสิมาลงให้เบิ่งอีกต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยขอคำว่า สวัสดีครับผม